จะไม่เคยพอใจเลยใช่ไหม
สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะวันนี้เรามาที่แม่น้ำท่าจีนนะฮะ
ทะเล
ทะเลชัดเลย
ทะเลดิ
อ่าวเรียกว่าอ่าวด้วยอ่าวท่าจีน
ปากอ่าวท่าจีน
ผม ดูคลื่นครับผู้ชม เดี๋ยวนี้มาตามหาปลาช่อนกับปลาชะโดนะฮะ มีเวลาแค่2 ชั่วโมง ดูว่าเราจะได้ปลากี่ตัวตอนนี้ เพิ่งจะเริ่มลงนะฮะ ได้ป่ะ เว้ยวันดี กัดทั้งป่ะ ฮะ แห้งเกินนะดิ ไอ้มาดเหลือ ลงมาช้าเลย เดี๋ยวจะตายอ่ะ <laughs> เอ็มไม่เล่นน้ำอ่ะ ครับ นี่แต่ขวดกินแล้วอ่ะเอาขวดนี้ไปขวดเยอะ
ปลาช่อนได้สอง
ฮะ เวอร์ ขี้โม้ ตกเป็นเหรอ มันใช่มันตกได้อ่ะ อ๋อ 4 ตัว ไม่ใหญ่ตัวด้ามเบ็ดทั้งนั้นเลย เออเนี่ยตัวเท่านี้ ตัวเล็กนั้นเลยว่ะ
เนี่ยสองตัวนี้หนูเลือก
อันนี้ใส่นี้ลงมา
ปลานินได้ปะ
ตรงนั้นโคตรเยอะเลยเฮียแต่น้ำแห้งเลยเนี่ย มาเป็น10เลย
ลงมาช้าแล้วแม่งน้ำมันแห้งเกิน
อย่าบอกให้เรือรั่ว
ไอ้เอวไม่เล่นน้ำอ่ะ อุ้ย โอ้โห ช็อตด้วย
โอ้อย่างนี้อ่ะ
มันเป็นงั้นน่ะ
ปากกายครับ กายขับพุ่งไปแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไปแรกเลย นี่มาติดแล้วนะทีแรก
ได้ปลาแน่เลยมาเยี่ยมเลย สวยที่หาย น่ามี
ไม่อะไรมา ก็ดี โดนไปสักทีเถอะ นู่นแม่งกัดอยู่ในตัวไง อุ้ย อุ้ย ปาว่าเต้อุ้ยมา โลกว่าน้องๆ
ถึงเปล่าลงไปเอาอีกแล้วมึง เฮ้ยมาระวังหลุด
น้องๆโลกว่าน้องๆ
หลุดแน่เลยว่ะเฮ้ยหลุดโอ้โหเฮียเฮียแล้ว
โอ้ยเฮียโลเดียวเองวะถึงป่ะไม่รู้นะ
เฮียแล้ว
มาแล้วจ้าไม่ถึงแล้วนะ มันผอมยังวะ
เฮ้ยผอมแต่ว่ามันเฉียดโลนะ
7 โลมาแล้วจ้า เหยื่อเฮียอะไรวะเฮงเฮง
เฮงเฮง V2
เฮงเฮง V2 ครับ นี่ช่อนแม่น้ำ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม
ไซส์ตึงๆ
ตือชั่วโมงกว่า
<laughs> เฮียของจริงอะมาไม่น้ำใครว่าง่ายนะ
หายากแต่หาได้ครับ
ไอ้ ตะเลดที่ไหน ให้มันอยู่อะไอสัตว์
เว้ย
โอ้ยเฮียตีไปเหลี่ยมละไอ้ช้าช้า
มันกินแอคนี่ป่าวะ ดุกดิกอะ
มันกินแอคไหนไม่รู้แต่มันกินตรงๆอ่ะมันตีไม่ตรงไอสัตว์ เออ
อุ้ย ตั้งใจมากเลยนะ มันกินแอคไหนวะลากเฉยๆ อีหยังวะ
ไอ้เหี้ย
มันกลัวกล้องเก็บกล้องเถอะ
เฮ้ยตีไปเถอะมันก็แดก
ที่บรรจงขนาดนี้ยังไม่กัดอีกเหรอวะ เฮ้ย
อือหือ
เฮ้ย แอบวันไม่ตื่น
มอบเออ
หลายรอบแล้วนะ ตัวเขาหน่อยดิวะ
ไอสัตว์ เปลี่ยนแอคดิเปลี่ยนแอค
ใช่ป่าวะ
ใช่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  มึงไปเคาะหยุดเลยเคาะหยุดเลย เคาะหยุดตรงมันอะแต่จะวัดติดหรือเปล่าเพราะตัวมันไม่ใหญ่ อืม
มาแล้วครับน้อนๆลูกคอกเพิ่งหย่านมมาเมื่อวาน
ต้องงาน <laughs>
ตบหมดอะ
สมหมด
นี่
<laughs> เด็กๆไม่สนใจไอ้
เฮงเฮง V2 ครับ
ต้องให้สอนว่ามึงเนี่ยมันเป็นอะไรวะฮะ
ธรรมดาเด็กเพิ่งตกปลาเมื่อวานนี้ ตัวเล็กไปวะ ขี่ข้ามสะพานไปเลยปะ ข้ามปุ๊บ
ขึ้นบ้าน
แดกปั๊บเลยใช่ไหม
คือหมายนี้กูอ่านไปแล้ว
ไม่ข้ามมันไปแดก แมงมัวทุกอย่าง
เหี้ยไม่มี โอ้ยเหี้ยขาดเหรอ
เออ เนี่ยไม่กัดข้างผัก
ไอสัตว์เอ้ย ไม่โดนซ้ำ
ตั้งไก่ยังไม่เยอะตั้งไก่ยังไม่กัด เห็นไหมเห็นไหมบินเลยไหม
บินเลยดีไม่โดนกูไอสัตว์ ใช่ป่าวะเนี่ย ปลาเอือ
ท่อนเมื่อกี้
ปับ
มันไง ว้าย
อ๋อ
อ่อนจังเลยครับน้อน
เย้
น้อนอ่อนจังเลยครับ ทำไมน้อนอ่อนอย่างนี้ครับผม
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเจ็บมากมีจริงมาก ตรงกูอะที่มึงบอกอะ เออ
มาตัวแล้วครับน้อน
เดี๋ยวมึงรอกูดิมึงรอกูอีกตัวเลยสัตว์
รอเลยเหรอ
เออมึงรอเลย
นานเปล่า นานจะได้กดรอ
<laughs> มันพร้อมจะกัดแล้วตอนเนี้ย มึงย้ายเหลี่ยมป่าวะไป ย้ายเหลี่ยมเลย แดกเลยเปล่า
แดกเลยปะล่ะ มันเป็นหมายสูตร ไงรู้จักไต่มาท่าจีนหรือเปล่า
<laughs> นี่ไงลึกอะไรวะเฮงเฮง V2
แดกครับ
คือชี้ตรงไหนแดกตรงนั้นน่ะ
ธรรมดาที่ไหนนะ
คือมันง่ายเกินน่ะง่ายเกิน <laughs> ดูตัว จะบอกให้นะครับตัวแค่นี้ก็ไม่รอด มาทะลึ่งไอ้หนู ลูกคอกเลยนะ <laughs> ลูกคอกเหมือนลูกคอกไอโดเลย <laughs> อยู่ละมาด สวย มึงไม่ได้ปั่นตึงอะ ไม่ได้ปั่นตึงอะ
ไม่ตกใจเลย
ต้องกอให้ตึงก่อน มันตีได้ไง นี่ไงมาด ขาดเห็นปะ เชี่ยมันมุดกระเสา